ไงครับทุกคน ห่างหายกันไปสักพักเลยสำหรับเวลาอัพคลิปอะนะ ซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Ultimate Ensemble Classic นะ อันนี้คือ ไม่ใช่อะไรหรอก คือผมคิดถึงเกมนี้เว้ยคือถ้าเกิดพวกคุณเคยเล่นเกม Ben 10 สมัยก่อนนะ มันจะมีเกมนี้แหละที่แบบโคตรดีอะเออ คือมันหนุกหนุกมาก ตอนนั้นคือเกมแรกๆเลยที่ทำเอฟเฟกต์มาดี ไอ้เหี้ยนั่นอะไรนะ อะไร เอาเป็นว่า วันนี้เนี่ย ผมจะมาให้ดูบางสิ่งนะ คือเจ้าของเกมเนี่ยเขาบอกว่าที่เกมเนี้ยมันชื่อภาคว่า Ultimate Ensemble Classic เพราะว่ามันคือเวอร์ชันเก่าอะถูกแบนไปนะ ถ้าใครเล่นอยู่ก็จะโดน แบบล้างข้อมูลหมดเลยนะ แล้วก็ มีพวกนี้ยังเหลืออยู่ ก็คือใครที่ซื้อ game pass เกมเก่าก็ยังย้ายมาเกมนี้ได้อยู่ แต่ว่าเกมนี้จะไม่ได้รับการอัปเดตเพราะเขาบอกไว้ว่า เขาเนี่ยเขียนโค้ดได้ดีกว่าเดิมนะ พอเขียนโค้ดได้ดีกว่าเดิมเนี่ย พอเรามาเขียนโค้ดอันเก่ามันก็แบบมันก็จะขัดขัดกันอะนะ และทีนี้เนี่ยเกมนี้ของเรานะ Ultimate Ensemble ภาคนี้ภาคคลาสสิกหรือภาค เรียกว่าภาคเอากลับมาย้อมแมวดีกว่านะ แต่วันนี้ มีข่าวดีจะมาบอกสำหรับเหล่าแฟน Ben 10 นะ ผมก็รัก Ben 10 เหมือนกัน และมันมาแล้วไง Universal Ensemble นะ อันนี้ผมตามมานานมาก เกมแม่งแบบ แค่ดูโมเดลก็ดีแล้ววะเนี่ย อะไรอะไรก็ไม่รู้เนี่ยอันนี้ <laughs> ก็คือแค่ดูโมเดลมันก็ดูดีแล้วเนาะทีนี้ อย่างหนึ่งก็คือเรายังเล่นไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นอัลฟานะ ก็คือ 250 Robux แต่ทีนี้เขาจะค่อยๆลดผ่านไปสัก 2-3 เดือนนะประมาณนั้นเขาจะลดเหลือ น่าจะ 150 Robux แล้วก็เหลือ 25 Robux แล้วค่อยปล่อยฟรีนะ เป็นการทดสอบเกมก่อน เดี๋ยว เอาเป็นว่าเราตกลงกันก่อน ถ้าคลิปนี้ถึง 100 ไลค์แล้วกัน ผมโลภมากลาภหายเพราะว่า เสียตังค์เยอะมากนะสำหรับUniversal Ensemble เนี่ย ก็ถ้าเกิดถึง 100 ไลค์หรือวันไหนผมอยากจะเล่นจริงๆ ก็เดี๋ยวผมจะซื้อมารีวิวอีกทีหนึ่งแต่สำหรับวันนี้ผมมาแนะนำเราสายฟรีนั่นก็คือ Simulation Mode ซึ่งตอนนี้ยังจำกัดเอเลี่ยนให้ใช้อยู่นะ แต่ก็ยังมีฟีเจอร์หลักๆซะส่วนใหญ่นะ ว้าว ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกม Universal Ensemble เรียบร้อยแล้วอะนะ ซึ่งผมก็ได้ไปเล่นมานิดหน่อยแล้วนะ ก็ มันดูตรงไหนนะ นี่กดตัว M เปิดขึ้นมาได้นะ ผมก็ได้ไปปลดล็อก perk อันนี้มานะ เป็นกลับร่างด้วยตัวเองได้กับ ไปยุ่งกับนาฬิกาก็คือเกมนี้เนี่ยมันจะสามารถยุ่งกับนาฬิกาได้นะภาคนี้ก็คือเรากด Control ค้างไว้ แล้วกด Z X C Z X C อะไรไป นี่คืออุปกรณ์ที่ถ้าเราอยู่ในเกมเนี่ย เราจะต้องมี 2 อันนี้นะ ก็คือ power cell เอาไว้ใช้ คู่กับ beacon เพื่อเรียกอุกกาบาตลงมากลายเป็น Omnitrix นะ ทีนี้เนี่ยความเจ๋งของมันก็ไม่ใช่ใส่โค้ดนี่หรอก ใส่โค้ดมันก็ไม่ถูกหรอกนะ ผมเห็นใน Discord ก็มีหลายคนบ่นเรื่องนาฬิกาแม่งระเบิดอย่างเดียวเลยนะ <laughs> อย่าไปใส่มั่วนะ คนที่ซื้อเกมไปได้นาฬิกาอย่าไปใส่มั่วนะ ถ้าเกิดมีไอ้ beacon นี้มันต้องมีอันนี้ด้วยนะ มันจะแจกแค่รอบแรกอย่างเดียวนะ คือถ้ามี beacon แล้วแบบเดินหา Omnitrix ก็คือต้องได้แค่ Omnitrix พิเศษเท่านั้นนะเดี๋ยวค่อยเล่าตอนที่ได้เล่นตัวเกมหลักแล้วกัน ทีนี้เนี่ยเรามาเริ่มแปลงร่างกันเลยดีกว่า กดตัว V นะเหมือนเดิมนะเกมนี้ ทีนี้เราก็เลือกด้วยการกดตัว X หรือกดตัว Z นะ หน้าปัดก็จะเปลี่ยนด้วย แต่ตอนนี้ ping เล็กน้อยนะ ถึงจะอยู่คนเดียวก็เถอะ เราจะแปลงร่างเป็นไวมัสนะ ความเจ๋งของเกมนี้ก็คือถ้าเรากดตัว C ค้างนะ ตัว C คือปุ่มแปลงร่างนะ มันจะมีแอนิเมชันเป็น IT'S HERO TIME อย่างนี้นะ ที่มันเคยทำตอนแรกๆ ปัง นี่ อันนี้คือมันล็อกไว้ที่ 3 ตัวละครนะ ก็คือ FOURARM HEATBLAST แล้วก็Accelerate นะ แล้วเราก็จะได้เป็นปุ่ม skill เป็นอยู่ในช่องเก็บของ ซึ่ง skill ของFOURARM เนี่ย เราสามารถกดกระโดดค้างได้ เราก็จะชาร์จ แล้วก็กระโดดขึ้นมา นี่เป็นไง โคตรเจ๋งอะ่ะ กดตัว Q dash นะ ก็ปกติ แล้วกดตัว E สไลด์ได้ แต่ว่าร่างเอเลี่ยนไม่ค่อยสไลด์เท่าไหร่ ไม่รู้เป็นไร ทีนี้ skill แรกเนี่ย skill จับ เราสามารถจับอะไรก็ได้ จับกำแพงนี่ก็ได้ ต้นไม้เนี่ย แล้วก็กด spacebar หมุนนะ พอหมุนได้ที่เรา มันจะกระโดดไปเอง ปุ๊บ แล้วก็โยน อย่างนี้ ซึ่งถ้าเราไม่พอใจการโยนของเราแล้วก็นะ เราไม่จำเป็นต้องไปจับสิ่งของก็ได้ ถ้าสมมุติเราเดิน <laughs> เข้ามาใกล้ๆคนแล้วเรากดตัว Z มันก็จะ นี่ แล้วก็กด spacebar แล้วก็ลง แล้วหมุน หมุน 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 หันไป มันจะโยนไปทิศทางที่เราหันนะ ประมาณนี้ประมาณนี้ ต่อมาก็คือ skill slam ก็ตามชื่อก็ slam อะ กระโดดไป slam นะ ถ้าต่อไปก็คือ Sonic Clap ก็คือตบ ถ้าบางท่าก็ชาร์จได้นะ นี่ ถึงมันจะดูเหมือนตบแต่มันยังไม่ตบนะ จริงๆมันไม่ควรจะตบด้วยซ้ำแล้วพอเราปล่อยมันก็จะ ปุ้มเนี่ยโคตรทำลายล้างอะนี่เราหยิบกำแพงมาปึ๊บแล้วก็หมุนหมุนหมุน กระโดดเหวี่ยงได้นะคือเราต้องกดค้างจนกว่ามันจะปล่อยเองอะถ้าเราไปปล่อยอย่างนั้นมันจะ อุ๊ย นาฬิกาหมด ถ้าเราไปปล่อยอย่างนั้นมันจะแบบบักๆหน่อยนะเดี๋ยวนี้มี air combo ด้วยนะ เออ เนี่ย มัน ping อะโชว์ไม่ค่อยได้ อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เจ๋งมากๆก็คือตัวละครคุณเห็นไหมว่า Heat Blast มันเป็นสีชมพูอะ แต่ถ้าเป็นของผมเนี่ยมันจะเป็นสีเหลืองนะ คือเอเลี่ยนแต่ละคนมันจะมีความต่างกันนิดนึง มันไม่ได้ต่างกันมากหรอกมันต่างกันนิดนึงแต่ว่ามันก็มีความแตกต่างไง คือ Heat Blast บางคนก็สีส้ม บางคนก็สีชมพูบางคนก็อะไรก็ไม่รู้ อ่ะไปกันต่อ คือเห็นมีหลายๆตัวนี่ไม่ใช่อะไรนะมันแปลงร่างไม่ได้ อย่างจะแปลงร่างสติงไฟอย่างงี้ใช่ไหม ปุ๊บ นี่ได้ Heat Blast เห็นไหม Heat Blast ก็ไม่มี skill อะไรมากนะก็มีกระโดด อะไรเป็นกระโดด ถ้า2เป็นต้องมีหลอดก่อนนะแล้วก็กดชาร์จจะสามารถปล่อยลูกบอลไฟได้แต่อันนี้ผมไม่มีหลอด ตัว B ก็จะเป็นหมัดไฟนะ ตัว R ก็จะเป็นดูดของที่มีไฟอ่ะดูดเข้าตัวนี่ จะเป็นวิธีการได้เจ้านี่นะ แล้วเราก็กด C ค้าง ไว้จะชาร์จ ไว้จะดูดแล้วเราก็จะปล่อยพลังออกไปประมาณนี้ เอ๊ะทำไมไม่ปล่อยก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ Heat Blast แต่ถ้า skill กระโดดเรากดกระโดดไว้ก่อนอยู่แล้วหรือเราอยู่กลางอากาศอ่ะมันจะเป็นการพุ่งแทน นี่ มันจะเป็นการพุ่งอย่างนี้แทนนะ skill อื่นผมไม่รู้ว่ามี skill พิเศษอะไรหรือเปล่านะตัว B อะมีนี่ ตัว B จะเป็นตวัดขึ้นก็คือระหว่างตีอยู่เราสามารถกด spacebar ค้างแล้วกดตัว B ก็จะเป็นงัดขึ้นได้นะ เกมนี้มีคลิกขวาด้วยนะคลิกขวาจะเป็นหมัดหนัก เฟี้ยวดีเหมือนกันนะ เป็นเล่นไปเขาแต่ก่อนนี่เขาไม่มีปุ่มบอกนะว่า skill ไหนทำอะไรได้เราต้องมั่วไปก่อน อันนี้เขามีบอก มีสำหรับผู้เล่นใหม่หมดแล้วนะ ก็คือมีสอนหมดเลย tutorial ในเกมก็ค่อนข้างโอเคเลย ผมไปเห็นของฝรั่งรีวิวมาแล้วโหมด Simulation นี้จะฟรีไปจนกว่าเกมแม่งจะปล่อยตัวเต็มนะก็คือ สำหรับคนที่ซื้อเกมก่อนเนี่ยจะได้ เวลาแปลงร่างเป็นเอเลี่ยนเนี่ยนาฬิกาตรงอกหรือนาฬิกาที่มัน แปะอยู่ตามตัวเอเลี่ยนอ่ะมันจะมีความพิเศษกว่าคนอื่นเขา อันนี้คือที่แอดมินบอกนะผมก็ไม่รู้ว่ามันต่างอะไรมาก แต่สำหรับผมก็คือ ถ้าจะเล่นก็เล่นในโหมด Simulation นี่แหละก็มาเล่นกับเพื่อนๆกันได้นะก็ จะได้มีเซิร์ฟคนไทยเยอะมันจะได้ไม่ ping นะ คือแบบฝรั่งเล่นเยอะแล้วกู ping ชิบหายเลยตอนนี้นี่เราขายแค่ Accelerate นะคือไอ Omnitrix หาเหวเนี่ยมันปัญญาอ่อนมากดูนะ ผมเลื่อนไปที่ XLRX และแปลงร่างนะคุณดูนะ นี่ผมกดค้างไว้ให้ด้วยให้ดูแล้ว XLRX นะ พอผมแปลงร่างเนี่ย มึงดูมันทำเด หรือจะมี manual time out หรือว่าแบบกลับร่างเองก็เถอะแต่ว่าดูดิ นี่คือ มันกำลังตื้อดึงตื้อดึงตื้อดึงเป็นอุลตร้าแมนอยู่คือมันไม่กลับเลยเว้ยร่างอ่ะ มันต้องสักนิดนึง นี่ ยิ่งกลับร่างไวเหมือนแบตเตอรี่ก็ยิ่ง recharge ไวขึ้นนะสำหรับ เจ้าตัว Omnitrix เนี่ย ผมก็ไม่เข้าใจวิธีการแปลงร่างให้ถูกตัวเหมือนกันนะ แม่งโคตรจะงง อ๋อแล้วก็ FOURARM มีกระโดดไม่ใช่มีกระโดด มี skill X ที่หันขึ้นแล้วมันจะเป็นกระโดดถีบนะ หันขึ้นนะ ไม่ใช่กระโดดนะ ทีนี้ถ้าผมอยากเป็น Accelerate ผมก็เป็น Diamond Head หรือเปล่า มันมีปุ่มพิเศษอยู่ด้วยก็คือปุ่ม G นะ สำหรับ Accelerate ก็คือใส่หน้ากาก แล้วก็สามารถกด W 2 ทีนะ ถ้าคุณไปใช้ speed ramp up accelerate หรือว่า kick barrage เนี่ย มันจะไม่ติดนะ ตัว accelerate มีความพิเศษก็คือ skill มันเนี่ย คุณดูนะ ผมกด Z มันจะเป็นการพุ่งชนใช่ไหม มันพุ่งแป๊บเดียวเว้ย มันจะหยุด แต่ skill ของมันอะทุก skill สามารถใช้ร่วมกันได้ เอ้ย มันไม่ได้พุ่งแป๊บเดียวแล้วเนี่ย คือถ้าชนอะไรมันก็หยุดเลย แบบเนี้ย มันจะหยุดเลย แต่ skill มันสามารถใช้ร่วมกันได้ และอีกอย่างหนึ่งคือถ้าคุณถือ speed ไว้อยู่ แล้วคุณกด W 2 ทีเป็นการวิ่งนะ แล้วทีเนี้ย คุณวิ่งเป็นวงกลมเว้ย เห็นปะ คุณเห็นปะคุณเห็นปะ เออ เนี่ย แล้วทำ damage ศัตรูได้ แล้ว Accelerate ก็เป็นตัวเดียวด้วยที่ปีนกำแพงได้นะ ซึ่ง ตอนนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> ปีนไม่ได้เฉยเลย คือมันปีนได้จริงๆนะ เฮ้ย <laughs> ที่กูอยากจะโชว์ให้ดูมึงก็กวนตีนกูนะ ถ้าเรากดตัว Z ก่อนเป็นอันดับแรกนะ แล้วกดตัว X อ่ะมันจะเป็นกระโดดถีบ แต่ถ้าเรากดตัว C ก่อนมันจะเป็นการพุ่งเร็วขึ้น และไอ้พุ่งเร็วขึ้นอ่ะทำให้เราชนได้มากกว่าเดิม แต่ว่าถ้าเกิดระหว่างพุ่งเร็วขึ้นแล้วเรากระโดดถีบอ่ะ มันจะทำเหมือน Black Flash เว้ย เดี๋ยวผมทำให้ดู คอยดูคนนู้นแล้วกัน อ่ะ แม่งเอ้ยทำตัวกูเสียทรงเลย ได้เวลาแล้ว Accelerate นั่น กูตีเหรอ เอ้าทำไม ฮะ ทำไมกัดอะ เฮ้ย มีพลังอะไร เฮ้ย อาจจะมีพลังงานบางอย่าง เฮ้ยกูยังไม่ได้ทำอะไรเลย ยังไม่ได้ต่อยอะไรเลย เฮ้ย โอเค ใส่หน้ากาก เตรียมตัวให้พร้อมนะ กด skill Z บูท Accelerate แล้วกด X นี่ไงแม่งอย่างกับ Black Flash โคตรเฟี้ยว ก็คือถ้าเราทำแบบวิ่งปกติมันก็จะชนได้หลายรอบแค่นั้นนะ แล้วกด Z แล้วกด X ก็คือกระโดด เตะเฉยๆนี่อ่ะโคคุเซ็ง <laughs> มีประมาณนี้แหละจริงแล้วอ่ะคือระบบเกมก็ จัดอยู่ที่ผมชอบนะ ระบบเกมตอนนี้มันกลายเป็นระบบเหมือน Devoken อ่ะถ้าใครรู้จัก Devoken ก็คือประมาณนั้นเลย คุณฟาร์มเวลเอเลี่ยนหลังจากนั้นพอเวลเอเลี่ยนถึง 5 คุณจะได้การ์ดของเอเลี่ยน นะ การ์ดของเอเลี่ยน คือเสริมพลังเอเลี่ยน ทีนี้พอคุณได้การ์ดเอเลี่ยนใช่ปะ คุณ พอได้การ์ดเอเลี่ยนมาแล้วมันจะสักเลเวลหนึ่งอ่ะมันจะทำให้คุณได้ ตัวอัปเกรด Omnitrix อีกทีหนึ่งไม่ใช่อัปเกรดเอเลี่ยนละทีนี้มันจะเป็นอัปเกรด Omnitrix คือที่ผมได้ในการที่จะเนี่ยยุ่งกับนาฬิกาแล้วก็กลับร่างด้วยตัวเอง นั่นคือที่ผมได้คือถ้าเป็น การ์ด Omnitrix ก็คือจะอยู่เป็นรูป Omnitrix อยู่ด้านบน และถ้าเป็น การ์ดเอเลี่ยนก็จะเป็นหน้าเอเลี่ยนลงมานะ ไม่ใช่หน้าเอเลี่ยนดิเป็นตัวเลยอะก็คือความสามารถมันก็จะเพิ่มขึ้น อะไรอะไรก็จะโหดขึ้นอะไรประมาณนี้นะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะใครชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ฝากกด Subscribe กันเยอะๆด้วยนะเพราะว่าช่วงนี้อัลกอริทึมมันเปลี่ยนใหม่ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลากันไปก่อน ใครอยากเล่นแบบนี้ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description แล้วก็ไว้เจอกันตอน เงินเดือนออกแล้วกันนะไม่รู้เหมือนกันว่า <laughs> จะได้เล่นไหม บ๊ายบาย ประทานโทษนะ กูปิดคลิปไปมันจะไปเป็นตัวเขียวขนาดนี้ว่ามึงป่วยอะเอ้าสำหรับคนที่ดูมาถึงช่วงนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยว่า มันสามารถ perfect block ได้และกูยังไม่รู้เลยว่าอะไรที่กูไปตีเขาเนี่ย คือเหมือน หน้ากูมันหล่อเกินทำให้เขาเจ็บมั้ง ไม่รู้แม่งเหมือนกัน